สวัสดีครับเพื่อนๆครับโคกหนองนาย่าจ๋าพาปลูกดูย่าจ๋านะครับกำลังเข็นดินมาถมบ่อ ที่มันเป็นบ่อเล็กๆนะครับย่าจ๋าไปโกยดินมาถมนะครับ แดดก็ร้อนนะครับดูดิครับดูลักษณะดู ขยันมากครับผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ย่าจ๋าพาปลูกนะครับนะดูครับเอาดินมาถม ลงที่ ที่เป็นเป็นบ่อเล็กๆเพื่อให้มันเสมอกัน แล้วย่าจ๋าบอกจะปลูก ต้นไม้แดง แล้วก็พยุงนะครับในแถวเนี้ยต่อจาก ฟางที่ปลูกนี่ นะครับดูครับ นะ
น่าจะพอแล้วแหละ ไม่ต้องเสมอกันมากหรอก เอาแค่น้ำไม่ขังต้นไม้พอ
นะครับ
เที่ยวหนึ่ง
ขยันจริงครับย่าจ๋าพาปลูกแบบ ผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ ทนฝนทนแดด นะครับ นะ เดี๋ยวครับ ส่วนปูทนร้อนไม่ไหวครับร้อนมากอากาศร้อนมากครับนะครับ ใช้เวลาละปีสองปีนะครับ กว่าจะมาจะโตนะจะติด ติดแล้วโตนะครับ ก็รอติดตามนะครับโคกหนองนาย่าจ๋าพาปลูกนะครับผมว่าในอนาคตนะอาจจะมีพื้นที่สีเขียว เกิดขึ้นใน อำเภอคอนสวรรค์ตำบลบ้านโศกนะครับ จังหวัดชัยภูมินะแน่นอนครับ รอดูอีกสัก ปีสองปีผมว่าพื้นที่สีเขียวเกิดขึ้นแน่นอนครับครับวันนี้ก็ โคกหนองนาย่าจ๋าพาปลูกก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ